สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบสอง ประเด็นพืชเศรษฐกิจที่เราจะนำเสนอเป็นสาระความรู้ความเข้าใจในคลิปนี้ก็เป็นส่วนของมังคุด คือประเด็นของมังคุดนั้นมีคำถามมากมายทีเดียวนะครับที่เป็นคำถามเข้ามาทางในเพจของ YouTube และ Facebook ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีรวมถึงในส่วนของผมเอง ดังนั้นเราก็จะรวบรวมประเด็นคำถามแล้วพาพี่น้องเกษตรกรมาหาคำตอบจากในคลิปนี้ โดยเราจะพาพี่น้องเกษตรกรไปชม คำตอบจากภาพคือในแปลงพัฒนาระบบการผลิตมังคุดตามแบบฉบับเจียไต ก่อนอื่นเราต้องย้อนประวัตินะครับในประเด็นคำถามที่ท่านสอบถามมาว่ามังคุดเนี่ยมันดกปีเว้นปีจริงหรือไม่คำตอบคือจริงครับ อันนั้นหมายความว่าเขาได้ให้ผลผลิตอย่างมากในปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นปีนี้ต้องไม่ให้ผลผลิตหรือให้ผลผลิตน้อยก็เป็นเรื่องถูกต้องแต่ เราก็ยังคงพยายามที่จะหาความรู้ความเข้าใจแล้วเราก็พยายามจะนำเอาแปลงนี้ คือประวัติในแปลงนี้ในปีที่ผ่านมาเนี่ยให้ผลผลิตอยู่ประมาณสามสิบกว่าตันในจำนวนมังคุดสองร้อยเจ็ดสิบกว่าต้นซึ่งถือว่าดกมาก ดังนั้นในปีนี้ ผลผลิตน่าจะน้อยลง เป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่เราก็พยายามที่จะทำให้มังคุดเหล่านี้ปรับแผนมาเป็นการให้ผลผลิตในทุกๆปีอยู่ในระดับ ปานกลาง เพื่อที่จะรักษาระดับเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งเป้ามังคุดในปีการผลิตนี้ว่าเราจะต้องทำมังคุดแปลงนี้ให้มีผลผลิต อยู่ในเกณฑ์ปานกลางก็คือสิบตันเศษ เพราะฉะนั้นในส่วนของณเวลานี้เนี่ย เราอยู่ที่เดือนกุมภาพันธ์ กำลังจะสิ้นเดือน ประเด็นคำถามของพี่น้องเกษตรกรก็ยังคงถามต่อไปอีกว่าแล้วมังคุดรุ่นหลังหรือมังคุดรุ่นสุดท้ายจะออกดอกได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากในแปลงเลยครับแต่ก่อนอื่นผมนำเรียนสรุปให้เห็นภาพก่อนว่า ในส่วนของมังคุดณเวลานี้ เราจะเห็นภาพ ถึงสามรุ่นใหญ่ รุ่นแรกคือเป็นมังคุดผลที่โตแล้วที่จะเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนมีนาคมปลาย แล้วก็เดือนเมษายนอันนี้คือรุ่นที่หนึ่ง ในส่วนของรุ่นที่สองอาจจะมีปริมาณน้อยที่จะเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนเมษายน รุ่นที่สามครับก็จะเป็นรุ่นที่กำลัง อยู่ในระยะของการบาน ถือว่าเป็นการบานรุ่นใหญ่และรุ่นนี้ก็จะเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนพฤษภาคมนี่คือรุ่นที่กำลังบานเป็นชุดใหญ่บางสวนมีปริมาณค่อนข้างจะมาก บางสวนมีปริมาณค่อนน้อย เพราะฉะนั้นในส่วนของรุ่นนี้จึงเป็นรุ่นใหญ่ของภาคตะวันออก และในส่วนของเอ่อส่วนถ้าเราดูใกล้เข้าไปนะครับ คำถามต่อมาก็คือแล้วมังคุด ในรุ่นสุดท้ายยังออกดอกได้หรือไม่ ประเด็นตรงนี้เราก็จะตอบได้เลยครับว่าขณะนี้เนี่ยมังคุดรุ่นสุดท้าย กำลังอยู่ในระยะเวลาของการออกดอก เราดูได้จากลักษณะของ ดอก ที่ออกมาณเวลานี้ กำลังอยู่ในช่วงของการบาน การบานนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับ แล้ว เราก็จะพบว่ามังคุดรุ่นนี้บางสวนมีปริมาณค่อนข้างจะมาก บางสวนบานเสร็จแล้วบางสวนกำลังบาน แล้วก็ในส่วนของกรณีของรุ่นนี้บางครั้งอาจจะเป็นมังคุดที่ อยู่ภายในทรงพุ่มเหมือนกับกรณีในภาพ มังคุดรุ่นนี้มีทั้งภายในทรงพุ่ม และ ออกดอกนอกทรงพุ่ม ในส่วนของ รุ่นแรก ผมสรุปอย่างนี้ว่าเดิมเราประเมินสถานการณ์ในมังคุดรุ่นแรกไว้ว่ามังคุดรุ่นนี้จะมีส่วนของพื้นฐานจากใบแก่ ใบแก่เหล่านี้มีปริมาณถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และคาดว่าจะออกดอกได้ทั้งหมดแต่ อันเนื่องมาจากความแปรปรวนของดินฟ้าอากาศก็เลยทำให้มังคุดผิดพลาด เป็นการแตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกาในเดือนธันวา ก็เลยกลายเป็นว่ามังคุดรุ่นนี้ ผิดพลาดปริมาณนั้นลดลง บางสวนในบางพื้นที่ครับประสบความสำเร็จอันเนื่องมาจากบางพื้นที่ ไม่ได้รับ ฝนหรือมีปริมาณฝนน้อย จึงทำให้การออกดอกในรุ่นนี้มีปริมาณมากก็ต้องดีใจกับในหลายๆท่านด้วยนะครับคือมังคุดเนี่ยบางครั้งเราก็บอกว่าเก่งอย่างเดียวไม่พอก็ต้องดวงดีด้วยเหมือนอย่างในภาพเป็นการพิสูจน์ว่าถ้าเรายังมีความ รู้มีความเข้าใจเราจะเห็นเลยว่ามังคุดรุ่นแรก ออกดอกผลโตจะเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงของปลายมีนาประมาณวันที่ยี่สิบมีนา มังคุดรุ่นที่สองคือรุ่นถัดมาเป็นผลขนาดเล็ก มังคุดรุ่นที่สามยังเป็นเม็ดกลม นะครับและมังคุดรุ่นที่สี่ กำลังออกดอกกำลังเป็นปลายแหลมออกมา ดังในภาพนี้ นี่คือมังคุดรุ่นสุดท้ายนะครับที่ขณะนี้ ผมต้องย้ำว่าขณะนี้ เราบันทึกภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรที่ได้สอบถามว่าแล้วมังคุดมันยังออกดอกได้หรือไม่คำตอบ เขา อยู่ในช่วงของการออกดอกได้ และ รุ่นนี้เนี่ย ให้เข้าใจนะครับว่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายของภาคตะวันออกเรา ดังนั้นในส่วนของมังคุดรุ่นนี้จึงมีปริมาณที่ต่อเนื่อง เมื่อภาพที่ผ่านมาเป็นมังคุดเริ่มบานแล้วติดผลแล้ว รุ่นที่สองกำลังเริ่มจะบาน ของรุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นที่สามกำลังเริ่มออกมา นี่คือส่วนที่ เป็นคำตอบจากพี่น้องเกษตรกรที่สอบถามว่ามังคุดยังออกดอกได้หรือไม่คำตอบก็คือยังคงออกดอกได้ เพราะฉะนั้นในส่วนของการเพิ่มปริมาณดอก เราก็ต้องเข้าใจครับว่าในการออกดอกของมังคุดนั้นบางครั้ง เขาออกจากใบแก่ บางครั้ง ออกดอกด้วยความสมบูรณ์จากใบเพสลาดก็ยังคงออกดอกได้ ปัจจัยที่เราควรจะนำมาสู่การประกอบการตัดสินใจนะครับว่าเราจะเพิ่มปริมาณดอก นั่นก็คือถ้าเป็นกรณีมังคุด ใบแก่ มังคุดใบแก่นั้น จะใช้ปุ๋ยก็คือตัวโพแทสเซียมไนเตรต สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก แต่ถ้าในกรณีใบเพสลาด ผมให้ท่านดูจากภาพแล้วก็ยืนยันในภาพว่า ถ้ามังคุดมีความสมบูรณ์มีความพร้อมใบอ่อนหรือใบเพสลาด เขาก็ยังออกดอกได้ ดังในภาพนี้นะครับหรือภาพนี้หรือในส่วนของภาพนี้เพราะฉะนั้นตัวที่จะนำมาใช้ในการส่งเสริมการออกดอกของมังคุดใบเพสลาดในสูตรของปุ๋ยก็จะเป็นในเรื่องของไบโอเมอร์ เอ็กซ์ตร้าเค หรือในส่วนของนูเทคซูเปอร์เคหรือจะเป็นในส่วนของปุ๋ยในสูตรต่างๆที่ใช้ในการส่งเสริมการออกดอก ร่วมกับปัจจัยอื่นๆที่สำคัญก็จะเป็นกลุ่มสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนมีอะโทนิก และก็ในส่วนของแคลเซียมโบรอนซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญ ฉะนั้นในส่วนของมังคุดภายในหนึ่งต้นมิใช่ว่าเราจะยังไม่สามารถ ที่จะทำให้เขาออกดอกได้ผมจึงนำเอาภาพนี้มาให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นว่ามังคุดรุ่นที่หนึ่ง ออกดอกมาแล้วกำลังจะเก็บเกี่ยว นะครับรุ่นที่สองก็จะเป็นผลขนาดเล็ก รุ่นที่สามคือดอกที่กำลังบาน และบานเสร็จแล้ว รุ่นที่สี่ กำลังเริ่มเป็นเม็ดออกมา และรุ่นที่ห้าก็คือกำลัง แทง แหลมแดงออกมาซึ่งเป็นรุ่นที่เราจะต้องใช้สูตรในการเพิ่มปริมาณดอกดังนั้นท่านสามารถที่จะย้อนคลิปนี้ไปดูว่ากรณีปัจจัยในการส่งเสริมการออกดอกของมังคุดนั้น เราจะใช้สูตรไหนอย่างไร พี่น้องเกษตรกรครับ ในส่วนของคำตอบทั้งหมด ในคลิปนี้ก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่า เรายังคงสามารถที่จะสร้างปริมาณ และก็เพิ่มปริมาณผลผลิตมังคุดได้ จากความสมบูรณ์ จากการสร้างสภาวะความเครียด และจากเทคนิค โดยเฉพาะในส่วนของแปลงนี้ เรารักษาระดับ ผลผลิต ให้อยู่ในระดับปานกลางคือสิบกว่าตันในทุกๆปี ก็จะทำให้มังคุดเหล่านี้ออกดอกได้ทุกปีให้ผลผลิตทุกปี แต่ถ้าในปีใดก็ตามเราผิดพลาดเราปล่อยให้มังคุดแปลงนี้ดกเกินไป ในปีถัดไปผลผลิตก็จะลดลง ฉะนั้นในหลักการหรือเทคนิคการจัดการตรงนี้ ย้ำว่าในระบบแปลงนี้ทั้งหมด เป็นการพัฒนาระบบการผลิตมังคุดตามแบบฉบับเจียไต๋ ซึ่งเราใช้ ตัวปัจจัยสำคัญที่นำมาร่วมในกระบวนการจัดการนั่นก็คือการใช้สารโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรตมาร่วมกับปัจจัยทั้งหมดนี่คือส่วนของบทสรุป ของมังคุด ในปีการผลิตนี้ ที่ท่านถามว่า มังคุดยังออกดอกได้หรือไม่คำตอบคือขณะนี้เวลานี้มังคุดกำลังออกดอกอยู่ครับเราก็ต้องเพิ่มปริมาณดอกต่อไป สวัสดีครับ